แต่ผมจะทำนา รอบเดียวเก็บเกี่ยว2รอบครับ โอเคครับเดี๋ยว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมนะครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านยุคดิจิตอลนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาทำการ ทำนา1ครั้งนะครับคือทำนา1รอบนะครับเก็บเกี่ยวได้2รอบนะครับ ปกตินะครับผมเป็นลูกชาวนานะครับตั้งแต่เล็กนะครับ ผมก็เห็นพ่อเห็นแม่ทำนานะครับ มาตลอดนะครับ แต่ผมไม่เคยได้ทำนาเป็นจริงๆจังๆทีนะครับ จนผม เรียนจบนะครับผมมาทำงานนะครับ แล้วก็เก็บเงินแล้วพอมีนาเป็นของตัวเองนะครับ ผมก็ทำนาแบบจริงๆจังนะครับ ประมาณ3ปีนะครับ ผมก็ทำไปด้วยสังเกตไปด้วยว่า นาที่ผมทำนะครับ ว่า มีปัญหาอะไรไหม อุปสรรคมีตรงไหนบ้างนะครับวันนี้อย่างนะครับวันนี้ผมก็เลยพาท่านผู้ชมครับ มาทำนา1ครั้งนะครับคือเป็นนาดำนะครับ เก็บเกี่ยวได้2ครั้งนะครับคือดำ1ครั้งเก็บเกี่ยวได้2ครั้งนะครับ ที่ทำแบบไหนทำอย่างไรนะครับตามมาดูทางนี้ครับ นาต้องเป็น อันนี้ผมใช้โอกาส วิกฤตที่ว่าน้ำเยอะนะครับนาต้องเป็นนาแบบ นามีน้ำระบบชลประทานตลอดนะครับ จะทำเกี่ยว เล็กต้องเป็นนาใช้เคียวนะครับเป็นนา ที่รูปแปลงเล็กๆนะครับ ผม ที่บ้านนะครับพ่อทำ นาไปด้วยแล้วก็ทำสวนอ้อยไปด้วยนะครับ ผมสังเกตว่าถ้าเราทำนาเหมือนทำสวนอ้อยนะครับ มันจะได้ไหมนะครับผมก็เลยลองมาทำกับนาดูนะครับว่า มันจะได้ผลอย่างไรนะครับ เพราะว่าผมสังเกตนี่นะครับ ย้ำนะครับว่าต้องเป็นระบบนาแปลงเล็กนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะใช้เคียวนะครับเกี่ยวครับ เกี่ยวตรงนี้เกี่ยวเลยข้องนี้ครับ มาดูใกล้ๆเลยครับ ปกติเกี่ยวทั่วไปเราจะเกี่ยวใต้ข้อเขาเรียกว่าข้อนางนะ ตรงนี้ทีนี้ครับ ผมจะเกี่ยวให้ตอสั้นๆจะให้มีเหลือแค่ เป็นตาข้าวที่ขึ้นงอกขึ้นมาแบบนี้นะครับเกี่ยวแบบนี้นะครับ นี่นะครับวิธีทำ นี่ครับจะให้เหลือ ตอค่อนข้างสั้นนิดนึงนะครับนี่นะครับ นี่ครับเอาตอให้สั้นนะครับ ต้องให้เหลือตาไว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตาเหลือไว้แบบนี้ ให้เหลือตาน้อยที่สุดนะครับ ที่สำคัญระบบน้ำเราต้องดีนะครับ ถ้าระบบน้ำเราไม่ดีนี่จบนะครับ เพราะว่า ต้องเป็นนาระบบชลประทานนะครับ เพราะว่าเราเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บ นาเราจะได้มีน้ำต่อแล้วก็หน่อข้าวก็จะได้งอกต่อได้เลย ไม่ต้อง ถ้าเป็นนาทำนารอบเดียวนี่ก็จบนะครับ อันนี้เราเป็นนาทำนา2รอบได้ครับ แต่ผมจะทำนา รอบเดียวเก็บเกี่ยว2รอบครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม มาดูว่า ที่ผมทำไว้มัน ได้ผลแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นที่ผม เกี่ยวทดลองทำเป็นรอบแรกนะครับ ผมรู้สึกว่า สังเกตดูว่า ข้าวก็ถือว่าโอเคครับ เหมือนจะได้ผลแต่ว่า เดี๋ยวเราต้องบำรุงรักษาอีกรอบนึงนะครับ สำหรับ การทำนา1รอบสามารถเกี่ยวได้2รอบนะครับ อันนี้เป็นผมเริ่มทำนา แบบจริงจังนะครับ ปีนี้เป็นปีที่3นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ นี่นะครับ รวงผมว่ารวงอาจจะไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ปุ๋ยมาใส่อีกรอบนึงครับ อันนี้จะเป็น ที่ทำไว้รอบแรกนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับ มาดูใกล้ๆเลยครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ เริ่มจะเป็น เรียกตั้งท้องนะ ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกว่ามารครับ เริ่มตั้งท้อง อันนี้ มีรวงครับ อันนี้มีรวงแล้วนะครับ นี่มีรวงแล้ว ส่วนอันนี้ก็เพิ่งแตกมาครับ อันนี้ผมสังเกตรอบแรกที่ผมทำครับ มันก็ ตอมันสูงไปนิดนึง แต่ผมว่าถ้าเราปล่อยให้ตอซางข้าวเตี้ยกว่านี้น่าจะได้ผล ผมก็เลยลองมาทำใหม่ครับทำแบบที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลินะครับ เกี่ยวนี่ยังหอมเลยนะหอมจริงๆครับข้าวพันธุ์นี้ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ